สนับสนุนโดยบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน
ยุคนี้ยุคดิจิทัลแล้วเราก็จะต้อง เรื่องของนวัตกรรม
พี ที จี ตั้งเป้าขยายสถานีบริการน้ำมันครบ หนึ่งพันแปดร้อย สาขาทั่วประเทศ มุ่งเพิ่มจำนวนผู้ถือบัตร พี ที Max Card เป็น เจ็ดจุดสี่ ล้านสมาชิก พร้อมเปิดตัวแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า พี ที Mobile Application สนองตอบทุกไลฟ์สไตล์ และเข้าถึงใจลูกค้าทั่วประเทศมากขึ้น พร้อมทุ่มเงินลงทุนมูลค่าถึง ห้าพัน ล้านบาท ก้าวสู่ผู้นำธุรกิจบริการด้านพลังงานแบบครบวงจรโดยล่าสุดได้มีการร่วมมือกับบริษัท ซัปโปโร โฮลดิ้ง จำกัดจากประเทศญี่ปุ่น ถ่ายทอดองค์ความรู้ มุ่งเป็นโรงงานแรกของโลก กับเทคโนโลยีการผลิตโดยเอากากมันสำปะหลังเหลือใช้ มาก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจนายพิทักษ์ รัชกิจประการ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท พี ที จี Energy จำกัดมหาชน เปิดเผยถึงทิศทางธุรกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตั้งเป้าสร้างปริมาณการขายเพิ่มขึ้นราว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่มีปริมาณการขายรวมอยู่ที่ สองจุดเก้า พันล้านลิตร ซึ่งในปีนี้ได้มีแผนดำเนินธุรกิจที่สร้างความแข็งแกร่งในอนาคตกับทีมที่ชื่อว่า Age of Innovation หรือการปรับใช้นวัตกรรม เพื่อนำแบรนด์มุ่งสู่การเป็นผู้นำธุรกิจพลังงานแบบครบวงจรซึ่งมีองค์ประกอบ สาม ส่วนด้วยกันคือ การใช้เทคโนโลยี SYN four Max ในการช่วยผลิตน้ำมันเครื่องคุณภาพสูง พี ที แมกซ์นิตรอน ส่วนที่ สอง คือการเปิดตัวแอปพลิเคชัน พี ที Mobile Application เพื่อให้ความสะดวกสบายแก่ลูกค้า และท้ายสุดคือการใช้องค์ความรู้จาก partner อย่างซัปโปโรจากประเทศญี่ปุ่น เพื่อนำเอานวัตกรรมทางด้านเทคโนโลยีมาผลิตพลังงานทดแทนอย่างเอทานอลโดยในปีนี้วางงบลงทุนมูลค่าสูงถึง ห้าพัน ล้านบาท โดยแบ่งเป็นการลงทุนในการขยายและปรับปรุงธุรกิจหลัก สามพันห้าร้อย ล้านบาท ธุรกิจนอนออยล์ ห้าร้อย ล้านบาท และธุรกิจใหม่ หนึ่งพัน ล้านบาท ในส่วนของสถานีบริการน้ำมัน ปัจจุบัน พี จี ที มีสาขาจำนวนกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย สาขา โดยตั้งเป้าจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันแปดร้อย สาขาทั่วประเทศภายในสิ้นปีนี้ รวมทั้งยังมุ่งเพิ่มจำนวนผู้ถือบัตร พี ที Max Card เป็น เจ็ดจุดสี่ ล้านสมาชิก ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่มีจำนวน ห้า ล้านสมาชิกอีกด้วย
ขยายสถานีบริการในการ renovate นะครับ ห้าร้อย สาขาเป็นเรื่องของ non-oil ไม่ว่าจะเป็นตัวกาแฟพันธุ์ไทย แล้วก็ตัว Max Mart อีกพันหนึ่งก็เป็นเตรียมการไว้รองรับโปรเจกต์ ตัวใหม่ๆ โครงการใหม่ๆครับ
ขอถามเจาะไปเรื่องของปั๊มน้ำมันนิดนึงอะค่ะ คือปีนี้ขยายอีกสามร้อยห้าสิบสาขา
ครับปีที่แล้วเราณ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าห้าเก้า นะครับ เรามีจำนวนสถานีน้ำมันนะครับ ภายใต้แบรนด์ พี ที หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ด สาขานะครับ ปีนี้เราจะทำให้ได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย สาขานะครับ เพราะว่าเราตั้งใจว่าปีนี้ในเรื่องของจำนวนสถานีบริการเราจะมีมามากเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
ค่ะมากเป็นอันดับหนึ่งนี้เราตั้งเป้าไหมคะว่ายอดขายเราจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่
ปีนี้เราตั้งเป้ายอดขาย target ปีนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ target ปีนี้เราตั้งเป้ายอดขายเพิ่มขึ้น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อี บิด้า โตขึ้น ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ